ข่าวดีแชร์ได้
ของดีเชียงใหม่ ต๋ำจิ้นแห้ง ข่าวดีแชร์ได้ในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ เมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะเลือนหาย หาได้ยาก เป็นอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่ ต๋ำจิ้นแห้งเป็นเมนูพื้นเมืองของคนเหนือ หากินได้ยาก แต่เป็นเมนูที่ทำได้ง่าย หน้าตาจะเป็นแบบไหนไปดูกันค่ะ
วันนี้เฮาจะมาแป๋งเมนูต๋ำจิ้นแห้งเจ้า ส่วนผสมของต๋ำจิ้นแห้งก็จะมีจิ้นแห้งนะเจ้า เฮาเอาจิ้นแห้งเฮาไปปิ้งไฟหื้อมันหอมมันสุกเลยเน่อ แล้วก็จะมีพริกนะเจ้า พริกตี้น้องจะใจ๊วันนี้ก็เป๋นพริกเขียวเจ้า ใผมักเผ็ดก็สามารถเอาพริกแด้ผสมลงไปได้เจ้า แล้วก็จะมีหอมเตียม หอมเตียมเฮาไปคั่วหื้อมันสุกเลยนะเจ้า พอจิ้นแห้งเฮาสุกแล้ว เฮาก็เอาจิ้นแห้งของเฮาไปต๋ำหื้อมันแหลกเลยเจ้า แล้วจากนั้นเฮาก็ใส่หอมเตียมลงไปแล้วก็ต๋ำนะเจ้า แล้วก็ใส่บ่าพริกลงไป ปรุงรสตวยเกลือกับผงนัวเต้าอั้นเจ้า ปรุงรสต๋ามชอบได้เลยเน่อ จากนั้นเฮาก็ต๋ำกู้อย่างหื้อมันแหลกเลยเจ้า เพียงเต้าอี้เมนูต๋ำจิ้นแห้งของเฮาก็พร้อมจัดเสิร์ฟเจ้า เฮาก็โรยหน้าตวยหอมป้อมเหียหน้อยนึ่งเพิ่มความหอมของมันเจ้า
เมนูนี้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ บอกเลย ล้ำขนาด